รู้หมือไร่ ใต้ท้องทะเลลึกมีสัตว์หน้าตาเหมือนสาหร่าย แต่มันขยับได้ และมีชีวิต มังกรทะเล คือปลาชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงเดียวกับม้าน้ำ รูปร่างพลิ้วไหวราวกับพืชทะเล แต่แฝงไว้ด้วยกลไกการเอาตัวรอดอันแยบยล ลำตัวยาวเรียว มีแผ่นคล้ายใบไม้ยื่นออกมาเป็นระยะ ใช้พรางตัวให้กลืนไปกับสาหร่ายรอบข้าง แทบแยกไม่ออกว่าสิ่งใดเป็นพืช สิ่งใดมีหัวใจเต้นอยู่ข้างใน มังกรทะเลว่ายน้ำช้า เคลื่อนไหวเบา ปล่อยให้กระแสน้ำพาร่างลอยไป มันอาศัยอยู่ใกล้แนวปะการังและทุ่งหญ้าทะเล กินสัตว์เล็กๆที่ลอยผ่าน โดยดูดเข้าไปทั้งตัวด้วยปากที่ยืดยาวคล้ายหลอด แม้จะพรางตัวได้ดี แต่มันก็มีศัตรู ทั้งปลานักล่าและการถูกจับขึ้นจากทะเล เพียงเพราะความสวยงามของรูปร่าง ตัวเมียจะวางไข่ไว้กับตัวผู้ ไข่จะยึดติดแน่นอยู่ใต้ลำตัว จนกระทั่งฟักออกมาเป็นชีวิตเล็กๆ ที่พร้อมจะลอยไปกับกระแสน้ำ มังกรทะเลพบได้เฉพาะบางพื้นที่ในออสเตรเลีย และกำลังลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง จากการสูญเสียถิ่นอาศัย และภาวะอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป ฉันยังมีเรื่องราวของสัตว์โลกอีกมากมายเลยนะติดตามฉันไว้สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน